สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องผมหงอก เพราะหลายคนบอกว่าหมอคะเนี่ยมีผมหงอกเร็วมากเลย มีผมหงอกแล้วจะแบบชะลอได้ไหมคะ หรือจะแบบทำให้มันช้าลงได้ไหมรู้อะว่าคนเรายังไงแก่ตัวไปเรื่อยๆก็ต้องผมหงอก แต่แบบจะทำให้มันช้าๆหน่อยได้ไหม มีวิธีป้องกัน มีวิธีการดูแลยังไงบ้าง คลิปนี้หมอจะมาพูดให้ฟังนะคะ ผมหงอกเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือปกติเนี่ยจะมีเซลล์การสร้างเม็ดสีของผมอยู่ เขาเรียกว่าเซลล์เมลาโนไซต์ จะสร้างเมลานิน คือสร้างเม็ดสีของผมอยู่ตรงรากผมเลยค่ะ เป็นกระเปาะอยู่ตรงรากผมเลย การที่คนเราผมหงอกเนี่ยก็คือเซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยมันสร้างเม็ดสีได้น้อยลง คือมันเสื่อมหมอว่าง่ายๆ มันก็เลยไม่ค่อยสร้างเม็ดสีหรือสร้างได้น้อย ผมก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเราสีเราจนหงอกเลย นะคะ ก็คือไอ้ตรงเซลล์เมลาโนไซต์มันสร้างเม็ดสีได้น้อยลง ซึ่งเราต้องมารู้หมอจะพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ของเรื่องผมหงอก สิบ ข้อนะ ข้อแรกก็คือ อันที่หนึ่งคือเป็นไปตามวัยค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นเซลล์การสร้างเม็ดสีเมลาโนไซต์มันเสื่อม ก็เหมือนเซลล์มันเสื่อมลงอ่ะ มันก็สร้างเม็ดสีเมลานินได้น้อยลง ผมคุณก็เลยหงอก อันนี้คือตามวัย ส่วนใหญ่แล้วของเอเชียเราก็จะประมาณ สามสิบ ปลายๆค่ะ จนถึงแบบ สี่สิบ ต้นๆอะไรก็จะเริ่มมีผมหงอกมาแล้ว เฮ้ยเจอเส้นสองเส้นอะไรกันมาเริ่มเจอขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันที่สองพันธุกรรมมีผลค่ะ เพราะเขาบอกว่าเอ่อถ้าครอบครัวอุ้ยผมหงอกเร็วเลยพ่อแม่พี่น้องอะไรฉันเนี่ยผมหงอกเร็วเนี่ย มันจะส่งเซลล์การสร้างเม็ดสีคือแบบถ่ายทอดทางยีนเนี่ยคุมการสร้างเม็ดสีไอ้เมลาโนไซต์ก็ทำให้ของเราเสื่อมง่ายหงอกเร็วขึ้นนะคะ นี่คือข้อควรจะรู้ของเรื่องผมหงอกนะ แต่การที่บอกว่าผมหงอกที่แบบเร็วกว่าปกติอ่ะก็คืออายุน้อยกว่า ยี่สิบ กว่ากว่า ยี่สิบห้า อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า เอ้ยยังเรียนอยู่เลยเพิ่งจบปริญญาผมหงอกซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นภาวะที่ผมหงอกเร็วกว่ากำหนด นะคะ ซึ่งก็ต้องมาดูสาเหตุกันแล้วก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองเหมือนที่หมอพูดคือมีกรรมพันธุ์มาอะไรก็ได้ แต่วัยส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ถ้ายังต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะ ข้อที่สามคือคุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม เช่นถ้าเป็น เบาหวาน ถ้าเป็นไทรอยด์ต่ำ ไฮโปไทรอยด์เนี่ย เขาบอกว่าจะทำให้เซลล์มีผลต่อเซลล์การสร้างเม็ดสีนะคะ ก็ทำให้ผมหงอกง่ายขึ้น หรือเคยได้ยินไอ้โรคที่ภูมิทำร้ายตัวเองไหม autoimmune หมอก็เคยพูดในคลิปบ่อยๆนะ autoimmune ที่มันทำลายเม็ดสีอ่ะ เช่นเป็นคนเผือกหรือเป็นคนที่เป็นด่างขาว เอ่อ vitiligo ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไปทำให้ลดการสร้างเม็ดสีได้ผมก็จะหงอกไวขึ้นนะคะ หรือโลหิตจาง คนที่เป็นเลือดจาง คิดดูดีเลือดต้องนำออกซิเจนไปเลี้ยงหนังศีรษะ คุณก็ออกซิเจนเป็นเลี้ยงหนังศีรษะน้อยลง เลือดมันไปที่หนังศีรษะน้อยลง หรือคนที่เป็นมีปัญหากับเรื่องการนำออกซิเจนเข้าร่างกายอ่ะ เป็นหอบหืด เป็นภูมิแพ้อย่างแรง เอ่อ หายใจทีนึงก็วีดวีดวีด ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงรากผมที่ทำให้เมลาโนไซต์มันทำงานได้เต็มที่ก็น้อยลงนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง คือข้อสามคือมีโรคประจำตัวอะไร ข้อที่สี่คือใช้ยาทางการแพทย์ค่ะ บางคนใช้ยาเคมีบำบัดรักษามะเร็งอย่างเงี้ยมันก็ไปทำลายเซลล์การสร้างเม็ดสีของเราหมดนะคะ ก็เกิดผมหงอกได้ง่ายขึ้น ข้อที่ห้า ความเครียด ความเครียดนี่มีเป็นความเครียดเรื้อรัง คุณฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งอยู่ได้ ร่างกายเกิดการอักเสบ ฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงที่รากผมลดลง งั้นคนที่เครียดผมหงอกง่าย เออ นี่เป็นพวกเครียดเรื้อรังนะ แล้วเคยได้ยินไหม เครียดที่เป็นแบบว่า เอ่อ เครียดข้ามคืนน่ะ เครียดแบบมี อะไรล่ะ เรื่องสะเทือนใจแรงๆ มันมีผลต่อ เขาบอกว่าบางคนตื่นนอนขึ้นมาผมหงอกเลยค่ะ เป็นหย่อมเลย เพราะว่ามันจะทำให้ กระตุ้นระบบซิมพาเทติกในร่างกายอย่างแรง คือฉันมีความเครียดที่แบบรุนแรงมาก เครียดข้ามคืน ฉันโดนนู่นเนี่ยนี่เหตุการณ์อะไรก็ได้ มันจะกระตุ้นระบบซิมพาเทติก เหมือนกับใจจะสั่นอ่ะ เออ พอกระตุ้นระบบนี้ทำให้เม็ดสีเมลาเมลาโทนินเนี่ย ไม่ใช่เมลาโทนินสิ เมลาโนไซต์ หลั่งเมลานินได้แบบ แบบอย่างอัพเลย คือหลั่งจนหมดแม็กอะ เหมือนแล้วยิงกระสุนทีเดียว ปุ๊บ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  คราวนี้ไม่มีแล้ว ไม่หลงเหลือแล้ว ไม่มีเม็ดสีที่จะสร้างจนไปถึงอายุ สี่สิบห้าสิบ ได้ คือหมดเลยค่ะ ผมหงอกข้ามคืน อันนี้คือเครียดอย่างรุนแรง เครียดอย่างฉับพลัน มีอะไรที่แบบ สะเทือนใจหนักๆนะคะ ก็พบได้นะ งั้นเราปล่อยวางค่ะ ชีวิตนี้เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปนะคะ ข้อที่หกคือใช้สารเคมีใช้อะไรกับผมที่มันแรงเกิน จะดัดจะย้อมจะอะไรแต่มันแรงเกินไป คือมันจะช่วยชะล้างเม็ดสีคุณออกไปหมดเลยค่ะ เช่นพวกมีสารพวกอะไรล่ะ ไฮโดรเจนไดออกไซด์ ซิลเวอร์อะซิเตต เอส แอล เอส อะไรพวกนี้สารเคมีพวกนี้ทำกับผมเยอะไป หงอกได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้คือข้อที่หกแล้วเนอะ ข้อที่เจ็ดการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า เขาบอกว่าจะทำให้ผมหงอกได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าร่างกายจะเกิดการอักเสบ มีสารพิษเข้าไปเยอะอะ รู้ไหมเขาบอกว่าสูบบุหรี่ต่อเนื่องเนี่ย คนที่สูบบุหรี่มาเรื่อยๆเนี่ย จะพบว่าผมหงอกเพิ่มขึ้นได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่ถึงสี่เท่า คือเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าสารพิษทั้งนั้นเลยในบุหรี่ ใช่ไหม กินเหล้าเข้าไปก็เป็นสารพิษเหมือนกัน นั่นก็คืองดเลยค่ะบุหรี่เหล้า ผมคุณจะแบบดกดำได้ไปนานๆนะคะ ข้อที่แปดคือ กลุ่มใหญ่มากเรื่องขาดสารอาหาร ขาดสารอาหารทำให้ผมหงอกได้ค่ะ ขาดสารอาหารอะไรบ้างคะ หนึ่ง กลุ่มวิตามิน เอ วิตามิน เอ นี่จะทำให้หนังศีรษะแข็งแรง เพิ่มเลือดที่มาเลี้ยงหนังศีรษะนะ งั้นก็คือหากลุ่มวิตามิน เอ ทานเลย อะไรบ้างคะ ผักใบเขียวต่างๆ ผักที่มีสีส้มสีเหลืองสีอะไรล่ะ แดงๆทั้งหลายอะแครอทฟักทองพริกหยวกมะละกอพวกนี้ค่ะกลุ่มวิตามิน เอ บำรุงให้ออกซิเจนทำให้เลือดมาเลี้ยงที่รากผมเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะสารอาหารมีอีกค่ะไม่ใช่วิตามิน เอ อย่างเดียววิตามิน B วิตามิน B นี่เยอะมากเลยเรื่องเรื่องผมเนี่ยบำรุงผมผมหงอกเนี่ยเคยได้ยินไหม บี ห้า คือ pantothenic acid บี เจ็ด คือไบโอตินที่คนพูดกันว่าบำรุงเส้นผมต้องกิน บี เจ็ด ไบโอติน บี เก้า คือโฟลิกเลือดก็ไปเลี้ยงผมได้เยอะขึ้น บี สิบสอง นี่ถ้าขาดเนี่ย บี สิบสอง คือโคบาลามีนถ้าขาดเนี่ยนะเขาบอกว่าไอตัว shaft ของผมเนี่ยจะอ่อนแอ ผมขาดร่วงง่ายผมหงอกได้เร็วขึ้นสรุปแล้วกลุ่มวิตามิน B แทบแทบทุกอันเลยบำรุงจะ บี ห้า บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง กลุ่มวิตามิน B ได้จากอะไรบ้างคะ ผักใบเขียวกล้วยมะเขือเทศอะไรพวกนี้วิตามิน B สูงมากมันช่วยผลิตเซบัมอ่ะก็เรียกว่าซีบัมซีบัมคือเยื่อเมือกๆไม่ใช่เมือกเมือกนี่มันอะไรล่ะเหมือนกับเราถอนผมมามันจะมีกระเป๋าที่ให้ให้ความชุ่มชื้นให้พวกน้ำหล่อเลี้ยงของผม อ่าพวกวิตามิน B นี่ช่วยมากทำให้หนังศีรษะแข็งแรงนะคะ ผมไม่แห้งว่าง่ายๆ บี ห้า นี่มีอยู่ในไอ้พวก brewer's yeast whole grain ต่างๆเมล็ดธัญพืชต่างๆอ่า บี เจ็ด ที่เมื่อกี้พูดแล้วก็คือไบโอตินไบโอตินนี่สร้างเคอราตินของเส้นผมเลยนะบำรุงรากผมเพิ่มความหนาผมที่บางคนบางอันนี้เพิ่มความหนาของเส้นผมคือเพิ่มเส้นผ่าศูนย์กลาง นั่นก็คือพบในอะไรล่ะกล้วยเห็ดลูกเดือยข้าวโพดถั่วต่างๆคือวิตามิน บี นี่พบในสารอาหารเยอะแยะช่วยทานอาหารให้เพียงพอพวกพืชผักนะคะ กล้วยถั่วเห็ดทานเลยค่ะธัญพืชต่างๆต่อไปกลุ่มวิตามิน ซี วิตามิน เอ แล้ววิตามิน บี แล้ววิตามิน ซี ขาดก็มีผลต่อเส้นผมค่ะ อ่าก็คือมันช่วยวิตามิน ซี กระตุ้นคอลลาเจน แถมวิตามิน ซี ช่วยกระตุ้นการดูดซึมของธาตุเหล็กให้ร่างกายไม่ขาดธาตุเหล็กด้วยแล้วพอเราธาตุเหล็กมันก็ไปทำให้เลือดไปเลี้ยงผมได้ดีใช่ไหมเพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงที่ผม งั้นก็คือหาทานเลยอะไรบ้างล่ะกลุ่มวิตามินซีส้มมะนาวมะขามป้อมพริกหยวกเยอะแยะทานเลยวิตามินซีนะคะบำรุงผม วิตามิน อี ก็มีผลค่ะวิตามิน อี ทำให้ผมนี่มัน เขาเรียกว่า กระตุ้นความชุ่มชื้นของหนังศีรษะมีความชุ่มชื้นกระตุ้นเหมือนกลุ่มซีบัมนั่นแหละนะคะในอะโวคาโดในงาดำนี่มีวิตามิน อี สูงมากถั่วต่างๆกระตุ้นการงอกของผมผมจะยาวเร็วนะนี่คือพวกกลุ่มสารอาหารนะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแร่ธาตุก็มีผลค่ะจะแร่ธาตุตั้งแต่สังกะสีธาตุเหล็กทองแดงมีผลกับเรื่องผมหมดเลยผมเปราะบางผมหงอกเพราะว่าธาตุสังกะสีนี่ช่วยบำรุงรากผมนะส่วนทองแดงนี่ก็คือทำให้เลือดไปเลี้ยงผมเพิ่มขึ้นธาตุเหล็กก็เหมือนกันทำให้เลือดไปเลี้ยงผมเพิ่มขึ้น พบในไหนบ้างคะพบในผักใบเขียวเมล็ดดอกทานตะวันแอลมอนด์ถั่วธัญพืชต่างๆแถมสังกะสีนี่พวกอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาพบหมดเลยถั่วนี่ลูกไก่ถั่วลูกไก่ถั่วเลนทิวทานได้เลยค่ะพวกนี้มีผลต่อการสร้างเม็ดสีมากถ้าคุณขาดพวกนี้ผมหงอกได้ผมร่วงแตกปลายได้หมดเลยนะคะ ในทองแดงนี่ช็อกโกแลตก็เยอะนะ ทานได้นะคะ แต่ให้เป็น dark chocolate นะ ต่อไปกลุ่มโปรตีน บอกแล้วเรื่องสารอาหารนี่เยอะ โปรตีนนี่ห้ามขาดเลยค่ะ เพราะโปรตีนเนี่ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใช่ไหม พวกผิวผมเล็บสวย งั้นคุณขาดโปรตีนไม่ควรขาดเลย ทานในอะไรบ้างอะขาวโอ๊ต คีนัว ลูกเดือย ธัญพืชต่างๆ โปรตีนทั้งนั้น ขาดโปรตีนนี่ ผมหลุดร่วง ผมอ่อนแอ ต้องทานโปรตีนให้เพียงพอ แต่เน้นว่าควรทานเป็นโปรตีนที่หมอพูดไปเมื่อกี้ บัควีท ลูกดงลูกเดือย อ่า นะคะ ข้าวองข้าวโอ๊ตเนี่ย ทานไปเลย ต่อไปกลุ่มโอเมก้าสามค่ะ สำคัญมากๆ กลุ่มนี้จะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงที่หนังศีรษะเพิ่มขึ้น ลดการอักเสบในร่างกาย มันเป็น good fat ไง ผิวหนังศีรษะเราชุ่มชื้น อะไรล่ะ โอเมก้าสามหมอพูดบ่อย flaxseed chia seed วอลนัท งาขี้มงขี้ม้อน หามาทาน นี่คือกลุ่มที่แปดนะ ข้อที่แปดคือกลุ่มเรื่องขาดสารอาหาร อย่าให้ขาดพวกนี้ ส่วนข้อที่เก้าคือนวดหนังศีรษะค่ะ ให้นวดหนังศีรษะบ้าง เลือดไปเลี้ยงหนังศีรษะเพิ่มขึ้น คุณจะรู้ว่าผมหงอกลดลง งั้นบางคนเข้านวดร้านบ่อยๆ เขาไม่ค่อยผมหงอก หนูนวดเองก็ได้ค่ะ จะลดภาวะผมหงอกก่อนวัยได้ดีนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบก็คือ งดการกินอาหารที่กระตุ้นผมหงอก ข้อที่แปดคืออย่าขาดสารอาหารพวกนั้นนะ วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C โอเมก้าสาม วิตามิน E อะไรที่หมอพูดไป แต่ข้อที่สิบเนี่ยอย่ากินของพวกนี้มาก กระตุ้นผมหงอกเลยค่ะ อะไรบ้างคะ การศึกษาชัดเจนน้ำตาลและแป้งขัดขาว พวกนี้มันอยู่ในกลุ่มเรื่อง aging อยู่แล้ว กินน้ำตาลไปคุณแก่ไว ผิวคอลลาเจนโดนทำลาย ผมคุณก็เหี่ยวงอกไว แป้งขัดขาวก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำตาล นาทีเดียวก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วค่ะ สปาเกตตี้ มักกะโรนีพวกนั้นนะคะ งั้นคืองดเลยน้ำตาลและแป้งขัดขาวกระตุ้นความเสื่อมของเซลล์ ซึ่งน้ำตาลมีในไหนบ้างอะน้ำหวาน น้ำอัดลมทั้งหลายน้ำตาลทั้งนั้นนะคะ อืม และการปรุงรสจัดคือใส่เค็มจัดๆ ซอลคือเกลือเนี่ยมันทำให้การ balance ของ fluid ในร่างกายลดลงไปเลือดไปเลี้ยงที่ที่มันคั่งเลือดมันคั่งอยู่ตรงขาขาบวมเออเลือดไปเลี้ยงที่สมองน้อยการ balance ของ fluid น้อยลงผมหงอกเพิ่มขึ้นจากการศึกษานะคะ แล้วก็อาหารที่ processed food พวกนั้นจะมีพวก อะไรล่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตซึ่งพวกนี้จะกระตุ้นการอักเสบในร่างกายผมก็จะหงอกเพิ่มขึ้นค่ะและที่เด่นๆอีกอันที่คนไม่รู้ก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์เมื่อกี้หมอบอกให้ห้ามขาดโปรตีนแต่ถ้าคุณกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากๆรู้ไหมก็คือเนื้อสัตว์จะมีสารตั้งต้นชื่อว่าพิวรีนพิวรีนจะทำให้หลั่ง เออเหมือนยูริกเพิ่มขึ้นอ่ะเออเหมือนคนที่เป็นเกาต์อ่ะให้ลดเนื้อสัตว์ด้วยงั้นยูริกจะเพิ่มขึ้นเขามีการศึกษาชัดเจนว่าถ้ายูริกสูงขึ้นจะผมหงอกเร็วขึ้นยูริกในร่างกายมันทำให้การเกิดการอักเสบเกิดการไหลเวียนเลือดที่ผิดปกติไปนะคะงั้นก็คือพยายามลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์อันนี้คือสิบข้อที่หมอมาให้ความรู้เรื่องว่าผมหงอกต้องรู้เรื่องสิบข้อนี้ก็คืองดอาหารที่เกิดการอักเสบและทานอาหารที่มีพวกวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆนะคะ ก็คือลดการอักเสบในร่างกายอะค่ะ อาหารพวกนั้นได้หมดเลยทุกอย่างจากกลุ่มวิตามินซีเยอะๆมะขามป้อมอะไรก็ได้นะคะ คือลดการอักเสบในร่างกาย โอเคค่ะ ก็ฝากความรู้ให้เพื่อนๆไว้นะคะ ว่าผมหงอกเราก็แก้ไขได้ ทำให้มันช้าลงได้ ติดตามกันได้ค่ะ ทางหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ สวัสดีค่ะ